จึงบอกเมียสาว อย่าช้า ไปให้โหรา ทำนาย ถึงบ้านโหนเปเล่าความบอกไป
โหนบอกยังทายไม่ได้หรอกท่าน
อะไรนะ
ต้องเป็นไปตามขั้นตอน
อะไรนะ
ครูเขา ได้สอนบอกตน
แน่
สำคัญเลยล่ะ ค่ากำนน
เออ
เป็นตำราโหน ผมนั้น จะให้สมชายทำนายทัก
ใส่อารมณ์ มันจะแพงมากกันไหม
ดูสีหน้าสับสน กังวลใจ
เอาค่าครู เท่าไร กันนั่น
ค่าครูไม่แพงไม่แพง
ไปทางโน้น
ค่าครูไม่แพง
เท่าไรเท่าไรบอกเข้าไป
อะไรล่ะโหนจ๋า
ฉันจะชี้แจงแจ้งใจ
อ่า
เอาให้มาเถอะแล้วแต่จะให้
อ๋อ
เท่าไรผมก็ทายให้ท่าน
ใจดี
ยี่สิบห้าสิบหรือจะหยิบแบงค์ร้อย
อันแน่
ยี่สิบห้าสิบหรือจะหยิบแบงค์ร้อย
อันแน่
หรือว่า
โมทนาสาธุนะครับสำหรับคุณแม่กาญจนาด้วย
ปล่อย แบงค์ พัน
โอ้ยคุณพ่อสมบูรณ์อยากรู้จักนะ ว่าโหราได้ทำนายทายทักไว้นะ มันจะแม่นขนาดไหน โหรมั่นอกมั่นใจ นะ มั่นอกมั่นใจจริงๆ ข้ามาแล้วข้ากำโดนแล้วโหรเอ้ย เอาให้